สวัสดีค่ะ วันนี้ยายนุชจะมาชวนทำซุปบักมี่หรือซุปขนุนนะจ้ะ
ไอ้นี่
ซุปบักมี่หรือซุปขนุนของเฮานั่น สิเฮ็ดจั่งใดมาเบิ่งกันเลยจ้า ว่าสิแซ่บเวอร์ขนาดใดเลยจ้ะ อันดับแรกเราก็มาเตรียมงาก่อนนะคะตำงาก่อน ตำงาให้ละเอียดก่อนนะคะ ตำงา ขั่วหอมขั่วกระเทียมขั่วพริกไว้เลยจ้ะ เตรียมไว้
ละเอียดดีแล้วก็พักไว้
พอเราตำงาให้ละเอียดดีแล้วเราก็พักไว้จัก พักหนึ่งนะคะ เราก็จะพักงาของเราที่ตำ ละเอียดแล้วไว้ นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาหอม
หลังจากนั้นก็ตำ
กับกระเทียมพริก
พริกกระเทียม
สดที่เราคั่วเอาไว้นะคะ
หอม
หรือว่าจะย่างก็ได้นะคะ
ใส่พริกป่น
เราก็มาตำเลยค่ะ
พริกหอม
ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกป่นลงไปสักช้อนสองช้อนนะคะ
เพิ่มรสชาติกับพริก
ใส่ลงไปถ้าใครเผ็ดอยากเผ็ดมากก็ใส่ เพิ่มลงไปอีกได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ตำให้ละเอียดเลย ตำหอมกับ พริกสดพริกสวนของเรานี่นะคะตำ นะคะพอตำละเอียดแล้วนะคะนี่เห็นไหมคะละเอียดดีแล้ว
แล้วก็
เราก็นำปลาทูต้มแกะเนื้อนะคะ ต้มให้เรียบร้อยแล้วก็มาแกะเนื้อเตรียมไว้แล้วก็ตำลงไปกับพริกหอมกระเทียม ของเราเลยนะคะ พอได้ ตำได้ที่แล้วหรือละเอียดดีแล้วนะคะ เพื่อให้เนื้อปลามันฟูขึ้นมานะคะ การตำของเรา
ขนุนลงไปเลย
ทำให้เนื้อปลาทูของเรานี่ฟูละเอียดนะคะ
ขนุนลงไปตำเลย
หลังจากนั้นก็เอาบักมี่หรือว่าขนุนนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ หั่นลงไป ขนุนนี่เป็นขนุนต้มให้สุกนะคะ ต้มจนเปื่อยเลย เราสามารถซื้อได้ตามท้องตลาด เป็นขนุนที่ค่อนข้างจะอ่อนนะคะ ไม่ถึงกับแก่มาก เราจะมาต้มนะคะ แต่ยายเป็นขนุนสวนนะคะ มาต้ม ใช้เวลาต้มหน่อย แล้วก็ตำขนุน ตำขนุนกับ ปลาทู ที่เราตำไว้นี่แหละค่ะ ตำลงไปเลย หลังจากที่ได้ขนุนกับนี่ตำละเอียดแล้วเราก็ใส่งาลงไปเลยค่ะ
ทีก็
งาที่เราเตรียมไว้ที่ตำละเอียดแล้วนะคะ
ตำละเอียดเลย
งาคั่ว หอมมากเลยค่ะ งา สำคัญที่สุดก็คือการใส่งานี่แหละค่ะ ซุปบักมี่ของเฮานี่สำคัญที่สุดก็คือใส่งาเลยจ้ะ งาสิเฮ็ดให้หอมมัน เฮาก็ตำงาลงไป เรียบร้อยแล้ว เฮาก็ใส่น้ำปลาร้าเด้อจ้ะ
น้ำปลาร้าใส่
น้ำปลาร้าใส่ประมาณ
ลองชิมปลาร้า
2-3 ทัพพีนะคะ
ชิมปลาร้าดู
ยายจะใส่ 2-3 ทัพพีก่อน แล้วก็จะ ชงใส่กันนะคะ ก็ประมาณว่าตำใส่กัน นะคะ ชงหน่อยไม่ถึงกับ ตำให้แรงนะคะ เดี๋ยวจะกระเด็นได้
ใส่หอมลงไป
หลังจากนั้นเราก็ใส่ต้นหอมที่เราซอยเตรียมไว้นี่แหละค่ะ หอมสะระแหน่ ใส่ลงไปเลยนะคะ ผักชีลาวหรือว่า มีสะระแหน่ยิ่งหอมนะคะ ใส่สะระแหน่ลงไปด้วย จากนั้นก็ปรุงรสด้วยผงชูรสหรือผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้า
ใส่น้ำปลาร้าปรุงรสนะจ๊ะ
น้ำปลาร้าสำเร็จรูปประมาณ1ช้อนโต๊ะเลยจ้า ยายใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ไอ้ น้ำปลาอย่างดีเด้อจ้า
ปลานิดนึง
น้ำปลาอย่างดีก็ประมาณ ช้อนหนึ่งเด้อจ้า ช้อนโต๊ะหนึ่งเนาะ
แล้วชิมดูรสอีกครั้ง
เราก็กะปริมาณเอานะคะ เดี๋ยวมันก็จะเค็มหลายก็บ่ดีนะจ๊ะ
ใส่เกลือใส่
แล้วก็เกลือนิดนึงเพื่อให้เป็น รสชาติของความเค็มขึ้นมาจักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ มันก็ได้นัวเนาะ นัวเกลือ หลังจากนั้นเราก็ชงให้เข้ากันนะคะ ตำชงให้เข้ากันให้เครื่องมันเข้า เครื่องเข้า ถ้ามันแข็งหลายเราก็ ใส่น้ำปลาร้าต้มอีก นิดนึงนะคะ ให้มันน้ำพอขลุกขลิกนิดนึงนะคะ ไม่ถึงกับเละมากนะคะ มันก็ตำลงไปอีก ตำรวมกันเลยนะคะ หอมน่าทานมากเลยค่ะ แซ่บเวอร์ค่ะ แล้วเราก็ใส่สะระแหน่นะคะโปะท้ายด้วยสะระแหน่
ใส่สะระแหน่
สะระแหน่ผักชีนะคะ ใส่โปะท้าย แล้วก็ชงอีกนิดนึงนะคะ ชิมรสดู แซ่บอย่าบอกใครเลยนะคะ เนี่ยหอมงาด้วย ถ้าใครอยากจะทำตามก็ทำตามได้เลยนะคะ รับรองอาหารอีสาน
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ประเภทซุปนี่ยกให้ซุปบักมี่เลยค่ะซุปขนุนของเฮาเนี่ยค่ะ
ซุป นี่ของยายเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้นะคะ ตักเสิร์ฟได้เลย งานเลี้ยงงานบวชอะไรแถวอีสานจะชอบนะคะ ชอบซุปมี่ซุปขนุนของเฮานี่แหละค่ะ ผู้ใดมีขนุนหลายๆช่วงนี้ ถ้ามันยังบ่แก่หลายเฮาก็สามารถมาต้มได้เลยค่ะ นะคะ รับรองอร่อยค่ะ เป็นเมนูที่เด็ดอย่างหนึ่งของชาวอีสานนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ของยายนุชก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เอาไว้พบกันคลิปใหม่นะคะ พบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ